มาเรียนรู้เรื่องล้างมือปลอดภัยห่างไกลโควิด
ล้างมือบ่อยๆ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 ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือ จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูทัศน์และ
คุณครูมิ้วใน
ช่องครูทัช channel อีกแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็พบกับคุณครูสองคนอีกแล้ว แล้ววันนี้เราจะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะครูทัศน์
นี่เลยค่ะ เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันเลยค่ะคุณครูมิ้ว เกี่ยวกับโควิดค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับหลักสามลอเพื่อป้องกันโควิดมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะคุณครูมิ้ว แล้วก็เด็กๆคะเวลาเด็กๆอยู่ที่บ้านเนาะเราก็จะมีความรู้เนื้อหาบางส่วนที่คุณครูให้ไปแล้ว เรื่องการดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างคะคุณครูมิ้ว
ไม่ว่าจะเป็นการล้างมือนะคะ การพกเจลแอลกอฮอล์หรือว่าการใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามีหลักสามลอที่เด็กๆควรรู้และปฏิบัติตาม เดี๋ยวเรามีคลิปมาให้เด็กๆชมนะคะ เราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปเลย
มารู้จักหลัก3ลอเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ลอล้างมือหมั่นล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือแอลกอฮอล์เจลล้างมือ ก่อน หลัง สวมและถอดหน้ากากป้องกันเชื้อโรคทุกครั้ง ล้างมือก่อนและหลังการรับประทานอาหาร หลังเข้าห้องน้ำ หลังการสัมผัสสิ่งสกปรก หรือสิ่งของในที่สาธารณะ เช่น ลูกบิดประตู ราวบันได ปุ่มลิฟต์ รีโมท ลอเลี่ยง เลี่ยงการติดโรค โดยการหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ ช้อน ส้อม ผ้าเช็ดหน้า เลี่ยงการสัมผัสกับผู้ป่วยที่มีอาการหวัด หลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่แออัด และพื้นที่ระบาด หากมีความจำเป็นให้สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย และหมั่นล้างมือบ่อยๆ ลอลด ลดการแพร่กระจายเชื้อ ด้วยการลดระยะเวลาการอยู่ในที่ชุมชน พักผ่อนอยู่กับบ้าน ลดการร่วมกิจกรรมของคนในหมู่มาก ลดการแพร่กระจายเชื้อด้วยการปิดปาก ปิดจมูก เวลาไอ จาม ให้ใช้กระดาษทิชชู่ปิด หรือใช้ต้นแขนด้านใน หน้ากากอนามัย และกระดาษชำระที่ใช้แล้ว ต้องทิ้งในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด หากเจ็บป่วย ให้หยุดเรียน หยุดงาน สังเกตอาการของตนเอง ถ้ามีไข้หรือมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น มีน้ำมูก ไอ เจ็บคอ หอบเหนื่อย ให้สวมหน้ากาก ล้างมือ และรีบไปพบแพทย์ใกล้บ้าน
ต่อไปเรามารู้จักคำศัพท์ต่างๆกันเลยค่ะ
COVID-19.
โควิด-19
Hand washing.
การล้างมือ
Face mask.
หน้ากากอนามัย
เก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย